พาร์ทฟรีกันอีกแล้วครับผมมารอบนี้เรามาเปิดพาร์ทฟรีกันอีกแล้วผมนั่นก็เป็น Battle Pass ของ Wonder Boy เนี่ยนะครับผม แต่รอบนี้มันพิเศษนิดนึง เพราะว่ามันมีการ์ดลุ้นบวกแปดมาให้เราได้จุ่มด้วยครับผม ก็มันจะมีทั้งหมดต้องสองกล่องนะครับ ก็กล่องฝั่งซ้าย ก็จะมีตามนี้นะครับผมก็จะมีพวกการ์ดฮีโร่การ์ด จี อาร์ ยู ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล ที่เป็นการันตีบวกห้ามาให้เรานะครับผมนะทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สามเซตนะ ก็จะเป็น stat หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบห้า และหนึ่งร้อยสิบสี่ครับผม ซึ่งหนึ่งร้อยสิบสี่จะมีจะมีบัลลงดอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ stat หนึ่งร้อยสิบสาม ขึ้นไปนะครับ จะเป็น ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ จะเป็น ซี ยู Medalist ยู ที และ Journeyman นะครับผม ส่วนอีกกล่องนะครับผมก็จะเป็นกล่อง Super Random Box บวกแปดนะครับผม ก็จะมี ดี ซี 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 Hard Work หนึ่งร้อยสี่ ขึ้นไป หกถึงแปด นะครับ ซี ซี เอช จี อาร์ ที เอ็น แอล เอ็น หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไป หกถึงแปด ยู วี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม ซี ซี Hard Work เอช จี แอล เอ็น อาร์ ที เอ็น หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไป การันตี แปด ครับผม ซี ซี Hard Work เอช จี อาร์ ที เอ็น แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก ขึ้นไป การันตีบวกแปด และที่สำคัญครับผม ตัวนี้คือตัวท็อปเลย Journeyman ดี ซี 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 Hard Work หนึ่งร้อยเจ็ด ขึ้นไป การันตี แปด ครับผม ซึ่งเรารู้ทั้งรู้ครับว่าเราจะเอาอะไร เราเอาลุ้นบวกแปดอยู่แล้วครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอรับของทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเราจะไปคำนวณเรื่องเงินทีเดียวนะ รับเลยครับผม อ่า มีให้เลือกโค้ดด้วย เอ้ย เอ้ย อันนี้ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามีให้เลือกโค้ดนะครับผม อ่า โค้ดเหรอ อันนี้เป็นโค้ดกองหลังหกดาวกับโค้ดโกหกดาว เราเอาโค้ดกองหลังดีกว่า โค้ดโกเราไม่ค่อยได้สนใจครับผม นะครับ โอ้ มี มีสอง โอ้ มีให้เลือกรับสองขั้นหลายอันนะเนี่ย โอ้ นี่ผม นี่ผม ผมไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะ อ่ะ มาต่อครับผม อันนี้เป็นโค้ดกองหน้ากับกองกลางครับผม ผมขอกองหน้าแล้วกันนะครับ รับกองหน้ามา แล้วก็อันนี้จะมี อ่า ป้องกันทุกคลาส หนึ่งถึงแปด กับอัพซัมครับผม ขอเป็น อ่า ป้องกันแล้วกันนะครับผม ป้องกันทุกคลาส หนึ่งถึงแปด นะครับ แล้วน่าจะหมดแล้วนะ เหลือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็มาเลยครับ Super Random Box บวกแปดครับผม มา แล้วเราไปจัดกันเลยครับผม กดรับทั้งหมดเลย แล้วก็รับของในสมุดด้วยนะ อย่าลืมนะ เพราะของในสมุดอยู่เต็มเลยนะ มาดูเรื่องเงินก่อนครับผม เงินที่เราได้มานะครับ มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับผม มีทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับ เงินที่เราจะได้นั่นก็คือ ห้าแสนห้า ครับผม ห้าแสนห้า ผมตีเป็น ห้าแสนห้า เลยกัน ไอ้หก ไอ้หก หก ไอ้หกที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ผมไม่นับแล้วกัน เปิดการ์ดกำกำทิ้งไปก่อนละกันนะครับ เอาลุ้นบวกแปดเราออกมาก่อน เอออ๋อ ลุ้นบวกแปดเราอยู่ในกล่องถูกไหม เดี๋ยวผมขอเช็ครอบหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์นะครับผม นี่อยู่นี่ครับผม ดังนั้นการ์ดเราเปิดทิ้งไปก่อนเลย สิบห้า ใบครับผม ถ้าเกิดมีไฟใหญ่มาก็ถือว่าโอเคนะครับ มาครับ สิบห้า ใบ ออกเป็นคลาสอะไรเอ่ยครับผมเป็นไฟเย็นครับผม Wonder Boy นะครับเป็น b a d e d o Silva ครับผมแม่งไม่มีไฟใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับผมผมว่ามันเป็นของฟรีอะอะไรอันนี้เราจะพอทำใจได้ นะครับเฮียสุดก็จะเป็นอ่าฮวังซีฮูนะครับผมมันเป็นใครก็ไม่รู้นะจากเกาหลีใต้นะครับผม แล้วก็มาไฮไลท์สำคัญครับผมไฮไลท์สำคัญเมซูเปอร์ random box บวกแปดนะครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะครับผมจะเป็นการันตีแปดหรือลุ้นหกถึงแปดนะครับผม แล้วเราก็กดไปเลยไง การันตีบอ อืมเป็นหกถึงแปดครับผมเป็น ดี ซี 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 Hard Work มาครับผม stat ร้อยสี่นะ ขอไม่เอาเจ็ดแล้วกันไม่เอาหกเลยขอแปดเลย ขอตัวใช้งานเลยอันนี้ขอขอตัวใช้งานเลยได้ป่ะ บีสูบีสุเข้าเข้าออกเข้าบ่อยๆเข้าออกบ่อยๆ เข้าออกบ่อยๆเข้าออกบ่อยๆเพื่อให้มันบอกว่าให้มันให้มันบอกว่ามันสับสน ให้มันสับสนหน่อย กี่ครั้งก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเราเข้าไปปุ๊บแล้วเรากดทีเผลอเลยไง เข้าออกบ่อยๆแล้วกดทีเผลอไฟใหญ่แน่นอนดูอยู่ทรงแล้วโอ้ โอ้แล้วบอกเจ็ดโอ้โหแอนทอน แอนทอนไอทอน โอ้โหสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะ กูทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันได้คุ้มกูแม่งไม่คุ้ม นะครับผมมาดูผลประกอบการนะครับผมเงินได้มาห้าแสนนะครับแล้วก็ นักเตะที่เราได้มาเมื่อกี้ก็ตีผมตีไปสักแสนอ่าแสนถ้วนแล้วกันนะครับก็เป็นหกแสนนะครับสำหรับเงินที่เราได้มานะสำหรับเป็นพาร์ทฟรีนี่นะ ก็ถือสำหรับผมถือว่าไม่แย่นะสำหรับหกแสน เอ็ม เนี่ยก็ไม่แย่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคานักเตะมันก็เริ่ม buff ขึ้นสูงขึ้นถูกปะล่ะเพราะฉะนั้น เรื่อง M ได้ M มาเยอะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปั๊มและเสี่ยงโดนแบนด้วยนะครับผมเอาละครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ